สบายดีพี่น้องวันนี้เราแฟนงกันได้มาฮอดบ้านไอไลน์เด็กพี่น้องเด้อตอนนี้พวกกำลังสิเกียมเอาตู้ไปไป,ไปตั้งอยู่ในงานดองก่อนอื่นกน็ขอพักสองคนเดีวยวพี่น้องเด้อเบาไลพาม่วน คนอยากมาแล้วเอาสบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนกำลังจะเอาเครื่องขึ้นรถไปพี่น้องออื่นเจอกันกำลังจะเอาเครื่องไปออกไปบนคนกันได้พี่น้องตอนนี้เพิ่งกำลังพากันกวาดพุ่นออกจากลำโพงเอาเอ็มก่อนเพราะว่าตอน ข้าวเจาะงานก็ตกอนาไม่เนื้อหนึ่งเริงหอเพราะว่าสร้างเครื่องข้าวไร่กันขอนค้างไว้เนี่ยวันที่ทุเรศเพราะวันที่ที่เทดานเถอะช่วยเป็นแรงเสียแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเอฟซีทุกคนเอนเจอกันแน่นอน่อยจริงหรอเออเยอกันแน่นนะเจอกันที่งานพี่น้องทข้าวไร่จ้ะตอนเสาร์ประมาณสิบโมงเสาร์กันจะเป็นงานงานแต่งพี่น้องเนาะคือว่างานดองแหละแต่ตอนแรกประมาณหกโมง เริ่มหกโมงจีบงแรกค่ะเสพไปหาเพียงคืนเนาะเพราะว่ามือมือเดียวเนี่ยสองอันซอนเนาะทำอะไรก็ใส่เขาบอกขับใจน้ำมือเพื่อนแต่ก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะเพ่อแม่พี่น้องที่ว่าเป็นเอื่นใส่เอื่นหาเนาะทำอะไรก็ได้ทั้งซองไม่ก็ตั้งกต่ที่ว่าได้ช็อตซ้ำมือได้พี่น้องกอจะได้กับฝากพพี่น้องเด้อเอาบริการพี่น้องทำอะไรเจ้าเครื่องเห็นรถเนาะ ไมก็หนน้องตอนนี้กำลังจะพากันเอา่ย้ายกันเตรัทอดเลว่าได้ว่าพวกวมาันนย้านเจิงานเขามือมั่นามด้ทั่าาโวไปว่าได้งเรื่องแล้วในตัวเนี่ือัว่า

พลังคนเครื่อนพี่น้องีงานจ้ราาี่ยพี่น้องายทอดน้ำมันอะเอออะไรเออเป็นเป็นเป็นถังเขาเนอะเขาอเวลาไปอยานึ่ทเนาะใ่กเด้ารำเต้ำเต้า bạn subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Nó nó bỏ lỡ những video hấp dẫn เขาเขาเขทมากันว่าจะบยายจะได้านมือมือมอนกินเลื่อนทีบานทุ่นี่บ้ามัลูงแง่เนี่ยบาดทุ่นไข้ค่ะกะโนดงเวิธีในรูปจิตวนากาสีเซนประกอบแบบไรล่ะหนึงก็ไม่มีเพื่อนอ่ะภาษามดีบีนังนั้งดอลายเลย้อน็ลายม้นหนทุมมาเจ็บหัดเย่หายเก็บพันมาแต่พันก็ได้นะคุณมามาเดี่ยอมเลยว่ะ เตียวาโอ้ตังเป็นหายแบบบัดงานบัดงานเนาะบัดเข้าเข้าบัดขับงานไหว้เข้าบัดขับงานไหว้ับงานไหว้บัดตอนงานมากเหมือนกันเลยกระปั้นตอนท่องประธางานเบบมามาเลยเสียงท่องอะไรนะมานะขี่ข้างคนเลยเอ้ามึอเจ้าเนีเนี่ยพี่ใรเป็นมานี่ปากกา นั่นเ้นท่องนื่นอ่อบมที่เอาตู้คนีนพี่น้องเป็นมือขี์บอดได้พี่น้องเด้อมือขี้บอดงสตทอง่ององรพี่น้องอะไได้ว่าเป็นยังวะเิ่นเปลี่ยนซื้อไหมอะไรมือบอดิ เดี๋ยวปัจจุบันถ้าถาม้อพี่น้องเดีอยให้เพื่อนเป็นคนบอกผิดน้องไอ้ว่าสื่อซองควรในไรเ,เดี๋ยวเพผนเมียนั่นแล้วแล้วผมจะในน,น้ำตัวเลย okay. สะไวดีเดี๋ยวอ่าทั้งเบาสันจะต่อไปนี่ทีตั้งซองเนาะเกี่ยวกับอ่า <per> <eng> การคอเบอร์เพลงน่ะ <P> ล <ink> ้วการเป็นคลิปในการเกี่ยวกับวิถีชีวิตของอบ้านเมืองเฮาานาะล้วการการท่อทงเที่ยวเน่การกินการชิมอาหารต่างๆเน่จากสี่การ,สรแสดงเ็ดรายการแบบหลากหลายน่ะ,นะเพืเ่นนอนๆนอไฮโลติดตามชมผลง่านออีวัวโดอนอีวัวโดนนประมาณสักน่ประมาณอีกสักหนึ่งอาทิตย์ จะได้่ว่าเด่นนักไปทั้งอ่าโคเบอร์เพกิกแต่เวลาไปออกงานเนาะตามงานดองงานขอต,ต่อแค่อย่างจากสี่อ่ะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอันวิธีชีวิตบัารเมืองแน่ย,ยังจางสี่เนาะให้พี่น้องเข้ารอถาดถ่ายที่ตามผลงานเดอ้อฝากซื้อ่องไว้เนาะตามในใจนี่จะใส่ซื้อ่องว่าอันมิวสิคเลิฟอ่าใส่ซื้อ่องว่ามิวสิคเลิฟแต่ก็สิ่งนี้อ่ารายการ ลา,ล,าลายแบบแลายผู้แบบให้พี่น้องที่ตามชมเดลยฝากแฟร์เดอร์มิวสิกเลิฟเล้อีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์พี่น้องเนี่ยไร้โรงแท้ งานกับะมาณน่อยพี่น้องตรงไี้สรอยกันบ่นๆเลยทีเดียวครับขาครับขาตรงไี้สรอยกันเพื่อเพื่อควบคุมซื้อของแขกที่ว่ามาใส่บริการบอกเขาเลยว่ามีศิลปินลายลายนกที่ว่าจะไปพบกันอยู่ตามนันมาอยู่ลักซี่ที่ว่าจะไปหักใส่พี่น้องแบบว่างานแต่งเนาะ ในแจมเือกคีย์บอร์ดเล้วนะเจ้าก็บ yeah, <okay. S 3> สำหรับการการเข็มเครื่องท่องทางว่าไรกับไก่สินสุดเนหนะเพราะว่าสำหรับคลิปที่ว่าทางว่าไรคนเครื่องขึ้นคล้องเนาะคนเคลื่อนคนคล้องขึ้นรถที่จะการเข็มไปเสพใน,นมือเงินกต่ตัวทำหนี้พี่น,อน้องเนาอพี่จะได้กับฝากเลื่อนผมี่น้องที่ติดตามซองทางวา่าไลข้ามมอนพี่น้องเนาะมือเงินไปเจอกันดีๆทั้งงานขาดาประมาณ สิบโมงกันจะได้เริ่อมซีเพราะว่าท่านจะพาเพื่อนผูกแขนเก่าโมงเนาะไปจะได้ฝากมูเพื่อนติดตามไม่ได,ด้เป็น้องเดล่ไปจะได้กับสำหรัสกิมนี้กับเชียวไว้สำมมี่เพื่อน้องะบาย